สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel ครับผม ทุกคนน่าจะรู้จักลุงแดงครับที่ขายโตเกียวเนาะวันนี้ผมจะไปช่วยเหมาร้านลุงนะ แล้วก็แจกให้ทุกคนชิมฟรีนะครับ จะเป็นยังไงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน Let's go
Let's go. Oh my lovely girl.
ก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับลุงแดงก็จะมาขายโตเกียวที่นี่นะ ที่ เอส อาร์ สาขาสี่นั่น ลุงแดง ลุงแดงอยู่นั่นนะครับ แต่เราจะไปหาลุงกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าช่วงนี้ขายเป็นยังไงบ้างลุง
ก็มันเรื่อยๆอ่ะต้องหาลูกค้าใครเจ้าหน้าที่ราชการส่วนการราชการอะไรโทรมาเราก็ไปได้มั่งไม่ได้มั่งเงี้ยเราก็ว่าได้คุ้มมั่งไม่คุ้มมั่งเราวิ่งกันไป
อืม อ่า อืม อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมมาช่วยลุงเลย
ครับผม
ผมอ่ะจะเหมาทั้งร้านเลยทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
ผม สามพันครับ
สามพัน
อ่า
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้ลุงก่อน
ได้ครับ
สามพันเนาะ
ครับผม
เห็นนะ นะนี่
อ่าครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว เราจะทำกิชิมฟรีนะทุกคนกินฟรีเลยแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนที่แวะเวียนมาที่ เอส อาร์ สาขาสี่แถวนี้นะครับมาลองชิมฝีมือ ป้าอ้อกับลุงแดงนะ อ่ะ นี่ผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็อันนี้ครับให้ลุงถือไว้เพื่อกินฟรีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเรียกคนกันจะเป็นยังไงว่าคนจะเยอะไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
กินฟรีครับกินฟรี อ่ะ กินฟรีครับลุงครับกินโตเกียวฟรีนะครับเชิญนะครับนี่ครับป้าครับกินโตเกียวฟรีนะครับกินโตเกียวฟรีนะครับทางนู้นครับ โอเค อ่ะครับ ไปกินฟรีครับกินฟรีครับกินฟรีไปเลยหยิบได้กินฟรีครับโตเกียวไปเลยป้าลุยลุยเลยครับ เอาเรียกโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษพี่สาวสวย ไป เอาพี่ดาไปครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่าเรียกมาเลยเรียกมาเลยครับทุกคนกินฟรีครับเชิญครับ อ่าตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเยอะแล้วทุกคน
เออ เฮ้ยขอถามความรู้สึกหน่อยครับอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
เออไส้ไหนอร่อยครับ
อร่อยทุกไส้ค่ะ
อ๋ออร่อยทุกไส้ <laughs> นี่ครับทุกคนนี่เขา confirm นะครับว่าอร่อยทุกไส้อ่าขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คนอร่อยจนต้องไปอร่อยจนต้องไปต่อแถวอีกรอบอะครับคิดดู อร่อยขนาดไหนนี่ เดี๋ยวพาไปไปเร็วไปเร็วมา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  นี่นี่นี่ นี่นี่บอกบอกพี่คนบอกพี่คนสุดสวยว่าพี่ขาหนูขอก่อนได้ไหมคะนี่ อ่ะเธอบอกเลย เออนะปะ ไปกิน ให้น้องก่อน เออ แบ่งกันเห็นไหม เออ อร่อยไหมครับอร่อยชอบชอบไส้ไหน ไส้ค่ะ ไส้เค็มอ่าชอบไส้ขาวนะทุกคนขอบคุณมากครับกัน อ่ะ ไปครับ ชิมชิมชิมแล้วบอกพี่ซีว่าอร่อยเปล่าชิมชิมชิมถอดแมสแล้วชิมให้พี่หน่อย อร่อยไหมอร่อยครับโอเคปะ ครับเดี๋ยวเราไปทำให้ทุกคนกินกันปะ มา อยากกินฝีมือที่เปล่า
เป็นนะน่า
ไม่ผมเคยทำกับลุงแล้วจริงแต่ผมเคยทำแต่ไส้หวานจริงๆไงผมไม่เคยทำไส้คาวอ่ะ ป้า
ทำไส้หวานให้หน่อยได้ไหม
ได้
ขอแบบขอแบบเป็นเนยเนยนมเนยนม
ฮะ
เนยนมครับ
ได้ครับ ไส้ไส้เค็มอยากลองไหม
ลองครับอันแรกก็ได้ครับ
ได้นี่พี่ต่ายขนาดว่าเขายังลองเลย อ่ะลองชิม อ่ะชิมชิมดู
อากาศเลย
นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม
ว่ายังไงนะเมื่อ
ว่ายังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา เอาเร็วอร่อยไหม
ไม่รู้
เอาแต่ไม่ไม่ไม่รู้แต่หยุดกินไม่ได้เลยนะ
แต่ไม่หยุดกินเลยอ่ะ
แสดงว่าอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เออ
เอาเดี๋ยวพี่เขาเอาคืนนะ
อร่อยไหมอร่อยไหมพยักหน้าก็ได้อร่อยไหมอร่อยเห็นไหม น้องไม่บอกอร่อยเลย ตอนนี้ แป้งก็จะใกล้หมดแล้วนะทุกคน ใกล้ละ นี่นะครับ แป้งก็ใกล้หมดแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปเลยเนาะ สำหรับ วันนี้นะครับก็ได้มาช่วยป้าอ้อกับลุงแดงนะครับที่ขายโตเกียวเนาะให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมทำแนวไหนนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับ YouTube อ่ะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อย ถ้าใช่นะครับกดแชร์แต่ถ้าคุณแคร์ผมเนี่ย Sydney Channel กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ Sydney Channel ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบาย